สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Yaya Story ในช่วง Yaya Brand Name นะคะ วันนี้เรามานำเสนอชื่อหลุยส์วิตตองรุ่น Poche Toilette Cosmetic Case นะคะ เป็นไซส์ ยี่สิบหก เป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดของรุ่นนี้แล้วนะคะ รุ่นนี้จะมีที่ไซส์ สิบหก คือความยาว สิบหก เซนติเมตร สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบหก ไซส์นี่คือ ยี่สิบหก นะคะ สังเกตลายดอกนะคะ นี่คือ ยี่สิบหก และจุดสังเกตของใบเล็กใบใหญ่คือสังเกตลายดอกนะคะ เวลาดูไซส์อันนี้คือง่ายๆสำหรับคนที่จับบ่อยๆรุ่นนี้ก็กลับมานิยมอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันมีรุ่นใหม่ออกมาเป็นคอลเลคชันออกใหม่ออกมาแล้ว คนก็ไป adapt ไปเย็บตรงนี้เป็นห่วงด้านข้างนะคะ แต่ตรงข้างตรงนี้ใส่ห่วงก็ทำเป็นสายสะพายยาว แล้วมันจะมีสายสายแท้ที่สามารถเข้าชุดกับอของแต่ละลายแต่ละรุ่นได้นะคะ มีให้ดูนะคะ คือมันจะมีสายแท้ขายแยกขายต่างหาก มันไม่ได้มาพร้อมกันนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็คือต้องไปซื้อสายเพิ่ม แล้วก็ต้องไปทำตรงนี้เพิ่ม ตรงนี้เพิ่ม จากราคาที่แต่ก่อนราคาก็ไม่ได้สูงมาก ราคาก็คือหลักพันจนไปเดี๋ยวนี้คือมือสองก็คือเป็นหลักหมื่น หลักหมื่น หลักเฉียดหมื่นแล้ว จะไปหาสี่ห้าพันหกพันก็จะลำบากนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นมากระเป๋าหลุย ช็อปหลุยประกาศขึ้นราคากระเป๋าหลุยทุกเกือบทุกเกือบทุกรุ่นนะคะ บางรุ่นขึ้นเป็นหมื่นก็มีบางรุ่นก็ขึ้นหลักพัน แต่ส่วนมากก็คืออยู่ที่ประมาณ ห้าพัน up ราคาขึ้นขึ้นไปประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบแล้วทำไมบางคนว่าทำไมมือสองทำไมตอนนี้ราคาแพงจังเออหนึ่งคือของหายากสองราคาช็อปก็แพงขึ้นอันนี้คือเราก็ต้องรับสภาพเองนะคะ ถ้าใครมีเคยมีไว้ก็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 ได้กำไรนะขายถ้าขายแล้วก็ใช้แล้วเก็บดีๆรักษาดีๆก็เก็บได้กำไรนี่ยังไปซื้อกระเป๋าหลุยไอ้กระเป๋าพอสขึ้นมาเพราะว่าพอสอ่ะคือที่ช็อปปกติอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นสี่พัน ใช่ไหมตอนนี้มันขึ้นมา สามหมื่น ประมาณ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย ขึ้นมาประมาณ เก้าพันเก้าร้อย บาทอืมพอสนะพอสพอสเล็กพอสธรรมดาไม่ใช่พอสมินิพอสธรรมดานะคะขึ้นมา หนึ่งหมื่น บาทคือก็เลยต้องสภาพตอนนี้คือพอดรุ่นเก่าราคาก็สองพัน สองหมื่น up แล้วถ้าสภาพดีๆก็คือ สามหมื่น กว่าแล้วที่เท่าที่ทราบมาคือพอดตอนนี้ก็คือไม่มีวางจำหน่ายในช็อปคือต้องต้องรอของมันไม่มีของของหมดเลยประมาณนี้เขาก็เลยขึ้นราคาเยอะมากนะคะไซส์ของเขาก็อยู่ที่อ่ายี่สิบหกคูณยี่สิบคูณ ห้าจุดห้า นะคะความยาว ยี่สิบหก ความกว้าง ยี่สิบ แล้วก็ความหนา ห้าเซนติเมตร ห้าจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้เป็นวินเทจนะ แต่ไม่ได้วินเทจมาก วินเทจน่าจะอยู่ประมาณปี แปดเก้า อยู่ช่วงประมาณ แปดสิบ ถึง แปดเก้า อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าดูจาก เอ่อ บี เอส ป้าย บี เอส นะคะ ดูจากป้าย บี เอส เพราะว่า บี เอส รุ่นนี้มันจะเป็นวินเทจ และหัวซิปเขาก็ยังเป็นวินเทจ หัวซิปก็จะมีตัว S อยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหม ตัว S อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะทักอันนี้ให้ดูนะ ตัว S เขาจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนซับในมานะคะ เปลี่ยนซับ น่าจะเปลี่ยนซับในมา เพราะว่าหา ดี ซี ไม่เจอ เพราะจริงรุ่นนี้มันต้องมี ดี ซี รุ่นนี้ ดี ซี อยู่หลายที่มากนะคะ รุ่นนี้ ดี ซี อยู่หลายที่มากนะคะ ดี ซี อยู่ทั้งบางทีบางทีก็ตรงนี้ บางทีก็ตรงนี้ บางทีก็ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะคะ บางทีก็อยู่ตรงนี้ คือเดาไม่ได้ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่เจอมาหลายใบแล้ว ดี ซี จะไม่อยู่ปกติธรรมดานะคะ ไม่อยู่กับที่นะคะ มันจะไปไปเรื่อยๆของเขาเนาะ ใส่อะไรได้บ้าง ก็ใส่เครื่องสำอางนะคะ ก็คือ ยี่สิบหก เซนก็ใส่โทรศัพท์โทรศัพท์ได้ ใส่ iPad ได้ไหม ใส่ไม่ได้นะคะ ก็ใส่ได้ทุกอย่างอ่ะ แล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าใช้นะคะ ราคาก็ไม่ได้สูงมาก ราคาอยู่ที่จับต้องได้นะคะ บี เอส เขาก็อยู่ตรงนี้นะ บี เอส เขาก็อยู่ตรงนี้ อะไรเนี่ยเห็นไหมตัวตัวอะไรเห็นไหมซิปรุ่นนี้มันจะเป็นซิปที่ถอดได้นะคะ เป็นซิปรุ่นเก่าวินเทจนะคะ ซิปมันจะถอดได้ตรงนี้นะคะ ซิปมันจะถอดประกอบได้ มันดึงออกมาได้ถอดได้แต่ไม่ควรดึงค่ะ แต่ถ้าเป็นซิปรุ่นใหม่มันจะติดไปกับตัวซิปเลย เวลาคือดึงออกไม่ได้ ถ้าดึงออกก็คือหักหักแล้วหักเลยก็ต้องหาเปลี่ยน จะเปลี่ยนที่ช็อปหรือจะเปลี่ยนที่ไหนก็แล้วแต่เนาะ อันนี้ บี เอส เขาจะบินบินนิดนึงเห็นไหมคะ แต่คือความสวยและความนิยมของนางราคามันก็เลยโดดขึ้นมานิดนึง ก็ต้องยอมรับต้องเข้าใจต้องเข้าใจสภาพต้องยอมรับค่ะ เพราะว่า ความนิยมอ่ะ มันเป็นใบที่มีความนิยมมาตลอดนะรุ่นนี้ เพราะว่ามันพอดีมันเป็นถือได้แล้วก็ช่วงนี้ก็ยิ่งมาเป็นคอลเลคชันใหม่ที่สามารถ มาทำที่เกี่ยวสายตรงนี้แล้วก็คือสะพายได้จะเป็นสะพาย crossbody ก็ได้จะเป็นสายสั้นเหมือนพอดก็ทำได้แล้วก็คือมันใหญ่มันกำลังพอดีพอดในความรู้สึกตัวเองก็คือเล็กไปใส่อะไรก็ไม่ค่อยได้นี่คือใส่ได้เยอะใส่เครื่องสำอางเครื่องสำอางอะไรได้เยอะมากนะคะดูขยายได้ใหญ่มาก นะคะ แล้วตัวนี้ก็คือตัวแคนฟาสก็เป็นตรงนี้ผืนเดียวผืนเดียวนะคะด้านข้างก็เป็นอีกผืนหนึ่ง ด้านข้างเป็นอีกผืนหนึ่งนะคะกับการตัดเย็บเขาก็จะคล้ายพอตนะคะก็เลยทำให้ตัวลาย บี แอล ฝั่งนี้ก็จะง่ายขึ้นฝั่งนี้ก็จะ ความลงนะคะอันนี้คือเป็นเบสิกของเขาไม่ต้องอุตริว่าทำไม ของแท้ บี แอล ต้องตั้งขึ้นเหมือนกันทั้งสองข้างอย่าตรีนะคะอย่าเวิร์นเวอร์ดูถึงความเป็นจริงดูการตัดเย็บด้วยเวลาก็ศึกษาหาความรู้ด้วยไม่ใช่นี้เหมือนไม่ใช่อยากจะอะไรก็อะไรอ่ะก็มีหมดอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาซื้อของอย่าถามว่ามือหนึ่งเท่าไหร่นะคะเพราะว่าบางทีมือสองแพงกว่ามือหนึ่งก็มียิ่งพดยาย่าตอนนี้คือมันไม่มีวางจำหน่ายในช็อปอยู่แล้วมันก็แพงสมัยก่อนที่มัน มือหนึ่งมันอยู่ประมาณสี่หมื่นกว่าพดยาย่ามันจะมีพดสามใบใช่ไหมคะ สี่หมื่นกว่าหรือห้าหมื่นกว่าจำไม่ได้นะคะมันเคยขึ้นไปเป็นแสนนะมีช่วงหนึ่งอะที่มันฮอตมากออกใหม่ๆมันไม่มีวางจำหน่ายในช็อปคือไม่ใช่ไม่มีวางจำหน่ายคือมันผลิตไม่ทันแล้วเขาก็เลยให้คนลงชื่อคนก็ไปลงชื่อซื้อซื้อซื้ออะไรอย่างเงี้ย ซื้อเยอะกว่าจะถึงคิวบางทีรอห้าหกเดือนอะไรเงี้ยทีนี้คนที่ไปจองก่อนๆเขาก็ออกมาขายใช่ไหมก็ได้เกือบแสนแสนสองบางทีเคยขึ้นพีคสุดอะแต่มันก็คุ้มนะเพราะนั้นเพื่อมันได้พอตสามใบแล้วมีพอตใหญ่พอตเล็กพอตกลางแล้วก็พอตเล็กก็มีกระเป๋าเสวงกลมให้อีกอันหนึ่งแล้วก็มีเป็นสายสะพายยาวให้ด้วยแล้วก็มีสายสะพายสั้นให้อีกโอ้ยคุ้มมาก คุ้มมากๆเพราะว่าสายมันก็ ประมาณสองหมื่นแล้วอะสายมันนะคือสายมันเส้นใหญ่สวยสายเป็นสาย monogram แล้วก็พอตอนหลังก็คือมาทำเป็น multi อ่ามันมันเหมือน multicolor เป็นสีสีอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นเขาไม่เรียก multicolor แต่ไม่รู้เขาเรียกอะไรเป็นสีสีมาเป็นหลายสีมาเป็นออกเป็นคอลเลคชันคอลเลคชันมาแต่รู้สึกว่า ไม่รู้ว่าเลิกผลิตแล้วหรือเปล่านะมีสีชมพูสีฟ้าสีอะไรอย่างเงี้ยเออสวยแล้วก็เป็นที่นิยมทุกวันนี้ก็ยังนิยมนะครับเพราะว่า ได้ได้พรีเซนเตอร์ดีแล้วก็อันนี้ดีด้วยเนาะนะคะก็ฝากไว้ใครอยากมี Poche Cosmetic เรียก Cosmetic เรียกสั้นๆคือ Cosmetic ยี่สิบหกนะคะแต่ชื่อเต็มๆก็คือ Poche ชื่อ Poche Toilette Cosmetic Canvas Case Canvas นะคะ น่าใช้มากเป็นรุ่นที่ควรมีนะคะควรมีไว้สักใบหนึ่งในคอลเลกชันที่ควรมีเก็บไว้ใช้เพราะว่าหยิบใช้ง่ายไปไหนก็ง่ายจะไปห้างก็ได้ไปงานตรงงานแต่งก็ถือไปก็เก๋ก็ไม่ไม่อายใครเนาะอย่างน้อยก็เป็นหลุยเนาะเนาะค่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ